กันนี่ท่านกำลังค้านตัวท่านเองนะเมื่อกี้หยกหยกท่านบอกว่าต้องเหตุต้องมีผลผลมาจากเหตุแต่ในขณะนี้ท่านอ้างเป็นตุเป็นตะว่าโลกนี่ต้องเป็นผลจะต้องมาจากเหตุคือผู้สร้าง แล้วเวลานี้ท่านกำลังค้านตัวท่านเองแล้วบอกไม่ต้องพระเจ้าเกิดขึ้นเอง เนี่ยเป็นการค้านเหตุผลในตัวท่านเองแล้ว ถ้าหากว่าพระเจ้าท่านเกิดขึ้นเองได้ ทำไมท่านจะไม่ยอมให้ผู้ข้าพเจ้าถือว่าโลกนี้ เกิดโดยธรรมดาบ้างไม่ได้เหรอ เขาไม่ได้ธรรมดาไม่ได้ธรรมดาอยู่ดีๆจะมีบ้านโผล่มาไม่ได้ต้องมีช่างไม้ต้องมีช่างปูน อ่ะเราถามบอกว่าไอ้ช่างไม้ช่างปูนก่อนจะมาสร้างบ้านเนี่ยใครจ้างมันมาใครเรียกมันมาช่างไม้ช่างปูนก็เป็นผลนะต้องมีผู้จ้างมันเงินไม่ออกจากกระเป๋ามันก็ไม่มาสร้างให้ฟรีๆนะจะบอกให้และไอ้การที่จะมาสร้างบ้านสร้างอะไรเรือนโรงมันก็ต้องมีสัมภาระในวัตถุการก่อสร้างเช่นอิฐปูนเหล็ก ดินทรายมันต้องมีสิ พระเจ้าเอาอุปกรณ์อะไรมาสร้างโลกพระเจ้าของท่านเอาอุปกรณ์อะไรมาสร้างโลก มีอุปกรณ์สร้างมาไหมก็ในช่างจะสร้างบ้านต้องมีอุปกรณ์สร้างเลยเครื่องไม้เครื่องมือในสร้างในการสร้างแล้วพระเจ้าจะสร้างโลกเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์เหมือนกัน อุปกรณ์อันนี้มาจากไหน บอกบันดาลเองบันดาลให้มีเองอ้าวแล้วกันนี่กำลังพูดถึงเหตุผลท่านเองก็กล่าวเรื่องเหตุเรื่องผลเป็นตุเป็นตะ แล้วเวลานี้ท่านกำลังปฏิเสธเหตุผลที่ท่านกล่าวอ้างมาเสียแล้ว บอกเกิดเองได้อีกแล้ว มีหรือเกิดเองถ้าเกิดเองได้ทำไมโลกเกิดเองบ้างไม่ได้ท่านจะยอมให้โลกเกิดเองไม่ได้ ถ้าไม่ได้ข้าพเจ้าก็ไม่ยอมให้พระเจ้าเกิดเองได้เหมือนกัน เอาว่างั้น ถ้าท่านไม่ยอมให้โลกเกิดเองได้เราก็ไม่ยอมให้พระเจ้าเขาเกิดเองได้ไม่ได้สิเออเสมอกันสิ ที่เวลาจะมาเล่นงานพุทธศาสนารู้จักเอาเหตุผลมายกมาอ้างแล้วตัวเองไม่รู้จักเอาเหตุผลในข้อเดียวกันน่ะมาถามตัวเองหรอกพอถูกฝ่ายพุทธย้อนถามเขาบ้าง บอกว่าเกิดเองเกิดขึ้นเองแล้วพุทธเราบอกอ้าวโลกเกิดเองกลับบอกไม่ยอมนี่ นี่เราก็เราบอกให้วิญญูชนพิจารณาดูเถอะ ว่าใครจะเป็นคนนิยมเหตุผลกันแน่ให้พิจารณาดู คราวนี้ ที่ต่างว่าโลกมีพระเจ้าจริงเอาละเรายอมรับละโลกมีพระเจ้าจริงถ้าสมมตินะว่าโลกมีพระเจ้าสร้างจริง อยากจะทราบว่าพระเจ้าองค์ไหนเป็นผู้สร้างเพราะศาสนาต่างๆในโลกเนี่ยมีมากมายที่มีพระเจ้าของจีนก็มีเง็กเซียงฮ่องเต้พ่วนโกสีเป็นผู้สร้างโลก ของคริสต์ก็มียะโฮวาเป็นผู้สร้างโลก ของอียิปต์ก็มี ราเทพเจ้าราบังสุริยเทพเป็นผู้สร้างโลก ศาสนาชินโตของญี่ปุ่นสุริยเทพไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงชื่ออมะเตระสุ นางเทพีสุริยะเป็นผู้สร้างโลก ศาสนาพราหมณ์ก็มีอิศวรนารายณ์พรหมเป็นผู้สร้างและมีหนำซ้ำพระเจ้าสามองค์นี้ยังทะเลาะกันแย่งตำแหน่งผู้สร้างซะด้วยซ้ำศาสนาพราหมณ์เองพระเจ้าสามองค์ยังขัดคอกันอยู่เลยใครเป็นผู้สร้างแน่ยังไม่รู้เลย พราหมณ์ที่นับถือพระนารายณ์เป็นใหญ่ไวยสนพนิกายก็บอกว่านารายณ์นี่แหละสร้างพระพรหมก็สร้างพระอิศวร พระพรหมน่ะเกิดจากนาภีพระพระนารายณ์เวลาบรรทมเกษียณสมุทรอยู่บนพญานาคราชอนันตนาคราชในกระแสสินสาคร อ่าเข้าฌานไปเกิดดอกบัวโผล่มาจากนาภีสะดือพระนารายณ์แล้วดอกบัวบานมาเป็นพระพรหมเกิดในดอกบัวพระพรหมนี่ต่างหากว่าเป็นลูกพระนารายณ์ พราหมณ์ผู้ไวยสนบนิกายถืออย่างนั้นตอนนี้ไปฟังพวกพราหมณ์นับถือพระพรหมบ้างสิโอ้นารายณ์ของแกกันอีสวนน่ะพระพรหมกูเป็นคนสร้างละไม่ใช่ไม่ใช่ใครหรอกพรหมกูสร้างไปฟังวาทะพวกศิวะไสวะนิกายสิพวกนี้บอกไม่จริงนารายณ์เป็นขี้ไคลพระอิศวรถูขี้ไคลปั้นเป็นนารายณ์ออกมาต่างหากล่ะพระพรหมก็เหมือนกันพระอิศวรมันเป็นตบะพระพรหมโผล่ขึ้นมาในกองไฟ อิศวรบันดาลให้เกิดเพราะฉะนั้นอิศวรเป็นผู้สร้าง ศาสนาพราหมณ์ศาสนาเดียวแท้ๆ พระเจ้าสามองค์แย่งตำแหน่งกันจะเป็นแชมเปี้ยนสร้างโลกซะแล้วเออแล้วใครเป็นพระเจ้าที่แท้ที่เป็นคนสร้างโลกศาสนาพวกคนป่าอินเดียแดงนับถือจระเข้เขาบอกจระเข้เป็นคนสร้างโลกอินเดียแดงในอเมริกาใต้นับถือจระเข้ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนบอกว่าจระเข้เป็นผู้สร้างโลกนะ ศาสนาของพวกคนป่าในแอฟริกาบางเหล่านับถือลิงกอริลลาเป็นผู้สร้าง เข้าทีหน่อยลิงกอริลลานี่มันเหมือนคนเพราะว่ากอริลลาเป็นผู้สร้างโลกเออแล้วไปนับประมวลไอ้พวกศาสนาที่มีพระเจ้าสร้างโลกทั้งหลายน่ะเป็นร้อยร้อยศาสนาพระเจ้าองค์ไหนกันพ่อคุณเป็นผู้สร้างอยากจะรู้นักเชียว ทุกศาสนาก็อ้างว่าพระเจ้าของข้านี่แหละแท้ของอื่นเก๊ใครเป็นคนพูดสาวกในศาสนาพูดเอาข้างเดียวคนอื่นเขาไม่รับรู้ด้วยแล้วอย่างนี้จะฟังเป็นเหตุผลได้ไหมหรือว่าจะต้องให้พระเจ้าเหล่านี้มาแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนสร้างโลกตัดสินเด็ดขาดไปเลยว่าใครเป็นคนสร้าง อ้าวว่ามากมายนี่ไม่ใช่ว่า ทุกศาสนาต่างๆในโลกนี้มีพระเจ้าองค์เดียวเหมือนกันหมดเมื่อไหร่ล่ะเรียกชื่อกันต่างๆและต่างศาสนาต่างก็ไม่ยอมรับฐานะของพระเจ้าอีกองค์หนึ่งว่าเป็นพระเจ้าจริงคัดค้านหาว่าพระเจ้าคนอื่นน่ะเก๊ของตัวน่ะจริง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะฟังความใครแน่ว่าใครเป็นผู้สร้าง นี่ ทะเลาะกันได้เรื่องตำแหน่งชิงแชมเปี้ยนช่างโลกสร้างโลก เนี่ยชิงแชมเปี้ยนกันถ้าเขาอ้างว่าโอ้พระเจ้าองค์เดียวกันหรอกแต่บูชาในนามต่างๆกันพระองค์แบ่งภาคอวตารมาเป็นเง็กเซียงฮ่องเต้บ้างแบ่งภาคอวตารเป็นยะโฮวาบ้างแบ่งภาคอวตารเป็นลิงกอริลลาบ้างอะไรต่างๆถ้าเขาว่างั้นนะ เราก็ถามเขาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงไซ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาสิท่านแล้วท่านจะไม่มัวเผยแผ่ศาสนาให้คนเปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาท่านทำไมล่ะก็ปล่อยเขานับถือพระเจ้าต่างๆสิก็พระเจ้าต่างๆเป็นองค์เดียวกันแล้วนี่นะก็ไม่ต้องไปเผยแผ่ให้เขามานับถือศาสนาท่านสิปล่อยให้ปล่อยให้เขาไหว้ให้เจ๊กไหว้เง็กเซียงฮ่องเต้ไปเออให้ให้พวกฮินดูเขาไหว้พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะไป ให้พวกฝรั่งเขาไหว้ยะโฮวาไปให้พวกคนป่าในแอฟริกาไหว้ลิงกอริลลาไปให้พวกอินเดียแดงในอเมริกาใต้เขาไหว้จระเข้เป็นพระเจ้าไปท่านก็ไม่ต้องไปเผยแผ่ศาสนาไปล้างสมองเขาไม่ต้องเอาหยูกยาเสื้อผ้าไปแจกเขาให้มันนับถือศาสนาท่านป่วยการก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันหมดแล้วนี่นะพระเจ้าแบ่งภาคเป็นปางต่างๆนี่เป็นจระเข้บ้างเป็นเง็กเซียงฮ่องเต้บ้างแล้วท่านจะมาลงทุนลงรอนมาเผยแผ่ศาสนาไปให้เขามาเข้ารีดนับถือศาสนาท่านทำไมเล่าย้อนถามเขาอย่างนั้น ดูซิว่าจะตอบอีไม้ไหน มีท่าเอาเอาเอาจะจะตอบอีไม้ไหนเราเราต้องตอบเราจะตั้งปัญหาย้อนถามอย่างนั้นนี่ เพราะฉะนั้น พุทธศาสนานี่รอดตัวไม่ต้องไปเป็นภาคี บ้าน้ำลายทะเลาะชิงตำแหน่งข้าเจ้ากับเขาไม่ต้องเลย <laughs> ไม่ต้องเลยเคราะห์ดีพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติว่าศาสนาเรามีใครเป็นคนสร้างโลกนะตรัสบอกว่าอวิชชาสร้างอวิชชาก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ อวิชชาก็ก็มาจากในตัวเรานี่แหละ นี่ภายในตัวเรานี่แหละสร้างโลก